กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องธันวาเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะน้องธันวาฝันเห็นปู่ชีผ้าขาวค่ะท่านผู้ชม ใส่สุดขาวมาหา ผมยาวลากดิน มาบอกเลขน้องธันวาเนาะค่ะเนาะจะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับน้องธันวาพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับน้องธันวาพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะน้องธันวาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องธันวานี่ก็เป็นผู้ที่เคยบอกเลขแม่นครับท่านผู้ชมเนาะก็บ่พลาดที่จะมาติดตามตัวเลขกับน้องธันวาครับงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับน้องธันวาอันฝันที่บ่ครับ
ฝันครับ
เว้าสู่ฟังหน่อยครับฝันแนวใดครับ
ผมฝันว่าผมไปเล่นเล่นอยู่กลางทุ่งนาครับ
ไปเล่นเล่นเล่นอยู่กลางทุ่งนา
ครับ
ครับผม
ปู่ผ้าขาวย่างออกมาจากป่าครับ ผมเห็น
ปูผาขาว
ครับ
ครับผม
บัดทีนี้ผมเห็น ผมเห็นลางๆครับ ว่าผมเขายาวลากดินครับ
อืมผมยาวลากดินเลย
ครับ
ครับผม
ครับ แล้วบัดทีนี้ผมผมผมก็บอกลุงว่าอยากย้ายเมือเรือนครับ เพราะว่ามันค่ำแล้วครับ
ครับผม
ครับบัดทีนี้บัดทีนี้ผมก็ย่างมาเรือนเพิ่นก็ย่างตามผมมาครับ
ครับปูผาขาวน่ะ
ย่างมา ครับ
ครับ
ผมย่างฮอดเรือนแล้วเพิ่นก็ไปลับลับล่อล่ออยู่หน้าประตูเรือนครับ
ครับผม
ครับบัดทีนี้เพิ่นก็บอกเลขครับ
เพิ่นบอกเลขน้องธันวาเลย
ครับ
เพิ่นมาแต่ไสล่ะมาแต่ในป่าได้ถามบ่ครับ
ในป่าครับในป่าครับ
มาแต่ในป่าเลย
ครับ
เพิ่นใส่ชุดขาวเลยบ่ครับ
ครับขาวล้วนเลยครับ
อืมขาวล้วนเลยเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกเลขตัวใดล่ะน้องธันวา
ห้าสามหกครับ
ห้าสามหกโอ้ยห้าสามหกสามตัวเลย
ครับ
สองตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
ก็บอกครับ
บ่ได้บอก
ครับ
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะเด็กน้อยมีเส้นครับน้องธันวาเนาะผีพ่อมาหาบอกฝันเกี่ยวกับพ่อบ่ครับ
ไม่ครับ
ไม่ฝันเลย
ครับ
แล้วปู่ผ้าขาวนี่เดินเข้าไปในบ้านนี่
ครับ
บ้านเลขที่ธันวาน้องเท่าไหร่บ้านเลขที่น้องธันวานี่เลขที่อะไรรู้ไหม
ผมจำบ่ได้ครับ
จำไม่ได้อื
ครับ
มจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะครับผม
ครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมหมู่บ้านเยอะตัวครับท่านผู้ชมเนาะหมู่บ้านเยอะส่วนมากจะบอกภาษาเยอะเนาะน้องธันวา
ครับ
น้องธันวาพูดภาษาเยอะคล่องหรือยังครับ
ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ค่อยคล่องครับเอาไม่เป็นไรเนาะครั้งต่อไปพูดให้คล่องนะ
ครับ ครับ
ครับผม ปู่ผ้าขาว อายุจักปีกาวะเฒ่าบ่
ผมกะแล้วครับ
กะเฒ่าอยู่บ่กาวะ
กับผมว่าเฒ่าอยู่
เฒ่าอยู่เนาะ
ผมว่าหกสิบขึ้น
หกสิบขึ้นเนาะ
ครับ
อืมหกสิบขึ้นโอ้แน่นอนครับน้องธันวาผมยาวลากดินเลย
ครับ
น้องธันวาไปหยังอะไปเล่นอยู่กลางทุ่งนาไปเล่นอีหยังล่ะครับ
เล่นฟุตบอลครับ
เตะบอลอยู่กลางทุ่งนา
ครับ
ครับผมอ้าว ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับ เอฟ ซี เนาะ มีอีหยังอีกอยู่บ่ฝันจังได๋อีกบ่ครับ
บ่ครับ
ครับน้องธันวาขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องธันวา
ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเบาแอมมาทงสีจดตัวเลขของ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องธันวาค่ะท่านผู้ชม ปูชีผาขาวมาหามาบอกเลขค่ะท่านผู้ชมห้าสามหกห้าสามหกเลขหกกับเลขเก่ามันโตอยู่แล้วกันเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับน้องธันวาประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้จุกโจกมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเบิงของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ